Nopadol's Story, a life changing story.
สวัสดีครับ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ Nopadol's Story Podcast นะครับ เมื่อวานรีวิวค้างไว้กับหนังสือที่ชื่อว่าครีมชั้นบนของคุณพลอยเซ่นะครับ ก็วันนี้มาต่อกันเลยนะสำหรับคนที่ไม่ได้ฟังเมื่อวาน จะย้อนกลับไปฟังเมื่อวานก่อนก็ได้ แต่ว่าไม่เอาอะอยากฟังตอนนี้ก่อนแล้วค่อยไปฟังเมื่อวานอีกที ผมว่าก็ก็ไม่ผิดกติกาแต่อย่างใดนะครับ ผมรีวิวไว้ ยี่สิบสอง ข้อเมื่อวานได้ถึงข้อที่ สิบเอ็ด ข้อที่ สิบสอง นะ เอ่อเป็นคำแนะนำที่คุณเซ่เขียนในหนังสือว่าเราควรเก็บข้อมูลของมืออาชีพในด้านต่างๆ เพื่อทำให้เราค้นหาคนที่เป็นมืออาชีพมาช่วยเราได้ต่อไปในอนาคต ผมว่านะ คุณลอง list ดูอะว่าคนไหนเก่งเรื่องอะไรนะครับ เอ่อไปเจอจากที่ไหนอะไรยังไงก็ตามโน้ตไว้ จริงๆส่วนตัวผมแต่ก่อนก็ไม่ค่อยได้ทำแล้วพอจะนึกถึงนึกไม่ออก คือเอ๊ะจำได้นะ ตอนนั้นเนี่ยเราเจอใครนะ เมื่อสักสามเดือนที่แล้ว ห้าเดือนที่แล้ว ที่เขาเก่งเรื่องนี้นึกไม่ออกนึกไม่ออกก็ติดต่อเขาไม่ได้ จริงๆเก็บไว้ฮะ เก็บนามบัตรไว้หรือว่าบางทีไม่ได้แลกนามบัตรนะ เราแลกไลน์กันแลกแลก Facebook กันโน้ตไว้นิดนึงว่าเฮ้ยคนนี้เขามีความเชี่ยวชาญทางด้านนี้อย่างนี้อย่างนี้ เราไม่รู้หรอกว่าในอนาคตเราอาจจะต้องพึ่งพาแลกเปลี่ยนหรือทำอะไรร่วมกันได้นะครับ อันนี้ก็เป็นไอเดียที่ดีนะครับ ข้อที่ สิบสาม นะ บางทีการทำสิ่งเล็กๆที่มันใช่สำหรับตัวเราก็ดีกว่าการทำสิ่งใหญ่ๆที่มันไม่ใช่สำหรับตัวเรา จริงๆอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องนึงที่ผมคิดว่าตอบโจทย์อย่างน้อยๆกับตัวผม มีบางคนให้เกียรติผมนะ ว่าอาจารย์อยากให้อาจารย์ทำนู่นทำนี่ทำนั่นเต็มไปหมดเลย ก็ต้องขอบคุณนะ บางงานเป็นงานที่มีเกียรติและเป็นงานที่ใหญ่โตมโหฬารมาก แต่จริงๆแล้วผมผมว่าไม่ใช่ตัวผมอะ ผมไม่ชอบงานในลักษณะนั้นไม่ได้แปลว่างานนั้นไม่มีเกียรติ หรืองานนั้นไม่ดีนะ ผมบอกได้เลยว่างานบางงานเนี่ย จะเรียกได้ว่า โห ถ้าเกิดคนคนอื่นที่เขาชอบงานนี้เขาคงดีใจมากๆอะที่ได้มีโอกาสทำอะแต่ว่ามันยังไม่ใช่ผมอะ บางทีสิ่งเล็กๆเนี่ยที่มันใช่เนี่ยตอบโจทย์เรามากกว่า เอาเอาผมพูดงานผู้บริหารก็ได้ ให้เป็นให้ผมเป็นคณบดี เป็นอธิการบดี อย่างนี้ผมไม่เอา ผมผมว่าไม่ใช่ผม แต่เป็นผู้อำนวยการโครงการ เอ็ม บี เอ ซึ่งซึ่งดูเป็นงานที่เล็กกว่าการเป็นคณบดี การเป็น อธิการบดีตั้งเยอะนะ แต่มันใช่ผม อย่างเงี้ยผมผมว่าก็แล้วแต่คนนะ คือบางคนเล็กใหญ่มันมันแตกต่างกัน บางคนก็ชอบงานใหญ่ๆ เออทำไมผมไม่ชอบงานใหญ่ๆ ในในมุมของผู้บริหารนะ ผมอาจจะเป็นคน introvert นิดนึง ผมไม่ชอบงานที่จะแบบว่า ผมเห็นผู้บริหารแล้วเนี่ยผมผมต้องเรียกว่านับถือแล้วกัน ที่แบบว่าเดี๋ยวก็มีงานเลี้ยงตรงนู้นเดี๋ยวมีงานเลี้ยงตรงนี้เดี๋ยวก็ต้องไปพบปะคนนั้นติดตัดริบบิ้นตรงนี้ก็เยอะมากอย่างเงี้ยผมไม่ผมไม่ชอบเลยผมไม่ชอบเลย ผมชอบงานที่ผมแบบอยู่เงียบๆของผมอะ สนุกของผมเองอย่างเงี้ยหรือหรืออีกอีกอันหนึ่งที่ผมเคยคิด คือให้ผมทำร้านหนังสือเนี่ยผม enjoy กับการทำร้านร้านเดียวเล็กๆมากกว่าการทำเชนร้านหนังสือที่มีสาขา สามหมื่น สาขาทั่วโลก ผมรู้สึกแบบนั้นนะเป็นความรู้สึกนะแต่ร้านหนังสือเนี่ยอาจจะ อาจจะค่อยว่ากันนะครับว่าจริงๆการทำ สามหมื่น สาขามันก็จะสนุกอีกแบบก็ได้แต่แต่มุมผมตอนนี้คือร้านเล็กๆเงียบๆเวลาผมไปต่างประเทศนะผมชอบไปร้านหนังสืออิสระ ที่เดินเข้าไปแล้วมันเป็นอยู่ในมุมถนนประเทศอังกฤษอ่ะเจอบ่อย รู้สึกแบบอบอุ่นน่ะพอแล้วแค่นี้มีความสุขแล้วครับ อ่ะ ข้อที่สิบสี่นะมีฝันที่ใหญ่ได้แต่อย่าลืมว่าฝันที่ใหญ่มักจะต้องแลกด้วยตัวตนและพลังงานชีวิตของเราลองคิดดูว่าคุ้มไหม ก็เมื่อกี้คืออยากอยาก อยากเป็น นายก ฝันใหญ่ไหมใหญ่แน่นอน แต่อย่าลืมนะ นายกเนี่ย ต้องแลกตัวตนแลกเวลาแลกพลังงานคุณไปเลยนะ คุณเห็นผมไม่เคยเห็นนายกคนไหนที่แบบว่า สบายๆอยู่บ้านไปเที่ยวตลอดไม่ไม่มีหรอก เขาก็ต้องทำงานเต็มที่ใช่ไหมเพราะคนคาดหวังคนทั้งประเทศคาดหวังเขาอะเขาเป็นผู้นำของประเทศอะใช่ป่ะ เพราะฉะนั้นไม่ได้บอกว่าห้ามเป็นหรือเป็นนะแต่เราต้องดูว่าเราเราเรายอมแลกหรือเปล่าเท่านั้นเอง คุณอยากจะเป็นคนรวยแบบ แสนล้านหมื่นล้านเนี่ยก็ได้นะแต่ว่าคุณก็ต้องดูว่าคุณอาจจะต้องแลกอะไรหลายๆอย่างในชีวิตคุณไปนะแลกแปลว่า คุณรวยขนาดนั้นมันคงไม่ได้ดีดนิ้วปุ๊บรวยปั๊บ นั่งเฉยๆไปเที่ยว สองสาม ที่ กินข้าวกับครอบครัวรวยเลยมันไม่ได้เป็นแบบนั้นหรอกคุณต้องสละเวลาพวกนี้ไปบ้างแต่ก็ไม่ได้ถึงกับ ต่อต้านว่าเฮ้ยอย่างนี้ห้ามรวยนะเว้ยไม่งั้นจะไม่มีเวลาให้กับครอบครัวคนรวยที่มีเวลาให้กับครอบครัวก็มีเยอะแยะครับแต่ก่อนที่จะรวยเนี่ย ใหญ่เลยอย่าลืมว่ามันต้องแลกอะ น้อยคนมากที่ถูกลอตเตอรี่ร้อยล้านพันล้านแล้วรวยทันทีน้อยคนมากนะครับอันนี้ก็ก็เป็นอีกหนึ่งบทเรียนนะครับไม่ได้แปลว่าอะไรดีกว่าอะไร ห้ามรวย เอาตัวตนไว้ก่อนไม่ต้องใช้พลังงานชีวิตหรือรวยเลยต้องใช้พลังงานชีวิตเราแค่ trade off ว่าจะยอมแลกถึงจุดไหนนะครับ ข้อที่สิบห้า ข้อนี้เขียนไว้ก็ก็ชอบนะครับบอกว่าหาสิ่งที่ตอบตัวเองได้ชัดๆว่านี่แหละใช่แค่นั้นเราก็ประสบความสำเร็จแล้ว ผมผมมองเลยไปถึงตรงนี้ด้วยนะว่า แค่คุณเจอสิ่งที่ใช่นะคุณยังทำเรื่องนั้นได้ไม่สำเร็จคุณก็สำเร็จแล้วงงไหม เช่น เช่น ถ้าเป็นวิชาชีพผมนะ แค่คุณได้ทำวิจัยอ่ะ คุณอาจจะยังไม่ได้ตีพิมพ์เลยนะ หรือคุณยังไม่ได้ตำแหน่งศาสตราจารย์ ตำแหน่งวิชาการเลยนะ แต่ถ้าเกิดคุณรู้สึกว่าการทำวิจัยนี่มันคือสิ่งที่ใช่สำหรับคุณน่ะ คือ คือผมมองว่าตรงนั้นนะสำเร็จละ แต่แน่นอนน่ะเราก็อยากจะไปถึงแบบให้เขาได้รับการตีพิมพ์ ได้ตำแหน่งศาสตราจารย์ นั่นจะยิ่งดีเข้าไปใหญ่จริง แต่จริงๆแล้วความสำเร็จมันง่ายแค่ว่าเจอสิ่งที่ใช่ ผมเขียนหนังสือทุกครั้งนะ ผมอยากได้เป็น bestseller ไหมอยากครับ บอกตรงๆว่าอยากครับ ผมอยากให้หนังสือนั้นเนี่ยคนอ่านกันเยอะไหมอยากครับ แต่จริงๆแล้วผม consider หรือว่ามองตัวเองสำเร็จตั้งแต่ผมได้เริ่มเขียนแล้วครับ ผมรู้สึกว่าเรื่องนี้มันทำให้มันเจ๋งอะผมอยากจะแชร์ให้กับโลกใบนี้รู้อะผมเขียนลงลงโพสต์โดยที่ยังไม่รู้เลยนะว่าโพสต์นั้นจะมีคนอ่านสักกี่คนจะมีคนแชร์สักเท่าไหร่ แต่แค่ได้เขียนนะผม consider หรือว่าพิจารณาหรือหรือบอกตัวเองได้แล้วว่านี่คือความสำเร็จของผมแล้วนะ ที่วันนี้ผมได้เขียน หนึ่ง บทความ ในวันนี้ก็เพิ่งเขียนเสร็จ หนึ่ง บทความโพสต์ schedule post ไว้ในเพจ Nopadol's Story นะครับเออไม่จำเป็นต้องเป็นงานเขียนนะ อะไรก็ได้ที่เราบอกว่าเนี่ยใช่นะครับ อ่านหนังสือเนี่ยผมก็ใช่ เพราะนั้นถ้าวันไหนผมได้อ่านหนังสือผมก็สำเร็จแล้ว ซึ่งผมได้อ่านทุกวันนะทุกวันไม่มากก็น้อย ไม่มากก็น้อยอ่ะข้อที่ สิบหก นะครับ คนที่ประสบความสำเร็จมากๆ ซึ่งตามชื่อหนังสือนะเออลืมอธิบายชื่อนิดนึงครีมชั้นบนเนี่ยมันคือคนที่แบบครีมอ่ะคือครีมมันแปลว่าสุดๆ เก่งๆสำเร็จเนี่ยคือคนกลุ่มนี้เขาจะเห็นความเจ็บปวดว่ามันคือด่านหรือคือที่ฝึกฝนตัวเขาครับ ยิ่งเขายิ่งเจ็บปวดเขาจะยิ่งอดทน และยิ่งอดทนเขายิ่งแข็งแกร่ง คนประสบความสำเร็จเกือบทั้งหมดเลยนะ ผมก็ไม่เคยทำวิจัยหรอกแต่ว่าเกือบทั้งหมดเลยเนี่ยผ่านความล้มเหลว ผ่านความเจ็บปวด ไม่ไม่เรื่องใดก็เรื่องหนึ่งนะคือคือล้มเหลวเจ็บปวดไม่ได้ไม่ได้แปลว่าจะต้องดราม่าถึงขนาดที่บอกว่าแบบไม่มีบ้านจะอยู่ต้องไปนอนข้างถนน แล้วก็รวยขึ้นมาเลยมันไม่จำเป็นต้องผ่านเรื่องราวแบบนั้น ถึงแม้ว่าเรื่องราวแบบนั้นมันขายได้ คือมันก็มีคนแบบนั้นเหมือนกันเป็นแบบยาจกมากไม่มีเงินเลย แล้วก็ลุกขึ้นมาแล้วก็รวยเลยอะไรเงี้ยมันก็ฟังดูแล้วแบบเอออ่านแล้วสนุกดีอะไรเงี้ยแต่จริงๆแล้วมันมีคนที่แบบว่าเจ็บปวดไม่ได้ถึงกับขนาดนั้น แต่ทำอะไรแล้วมันล้มเหลวอะทำอะไรแล้วมันไม่สำเร็จนะทำอะไรแล้วมันได้บทเรียนว่าเอ้ยนี่ต้องระวังอะนักลงทุนก็ได้นะ ผมเชื่อว่านักลงทุนที่ประสบความสำเร็จในปัจจุบันเนี่ยหลายคนก็ผ่านข่าวความล้มเหลว เพียงแต่ว่าเวลาเราอ่านหนังสือของนักลงทุนเนี่ยนะบางทีเขาตัดมาช่วงที่สำเร็จ เพราะคนขี้เกียจอ่านตอนล้มเหลว คนอยากอ่านว่าเลือกหุ้นยังไงให้รวย เขาก็ตัดมาทำให้คนเรามองว่าโอ้คนนี้เนี่ยเลือกหุ้นแบบนี้เลยรวยเลยอะไรเงี้ยแต่จริงๆเขาอาจจะเลือกหุ้น หลายแบบแล้วแล้วเขาเจ๊งมาตั้งเยอะแล้วแต่เราไม่รู้เรื่องราวเขาเท่านั้นเองนะครับ ประเด็นคือเขาไม่ได้เจ็บแล้วท้อแล้วเลิกไง พวกนี้คือเจ็บปวดแล้วลุย เรียนรู้กับมันแล้วก็ลุยทำต่อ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 จนกระทั่งเขาแข็งแกร่งมากขึ้นไปอีกนะ ยิ่งแข็งแกร่งเขาก็จะยิ่งมีโอกาสสำเร็จมากขึ้นนะครับคนที่ทนต่อความล้มเหลวได้นาน แต่เรียนรู้นะไม่ใช่ทนแบบอึดไม่ไม่มองอะไรเลยนะ ผมว่าสุดท้ายอ่ะเขาจะไปถึงความสำเร็จจนได้นะครับ อ่าอันนี้ก็เป็นอีกหนึ่ง mindset นะครับที่น่าสนใจข้อที่ สิบเจ็ด เมื่อมีปัญหาแล้วเราแก้ไขได้เราจะมีความสุขจริงปะ จริงไหมเจอปัญหาอะไรสักอย่างอ่ะแล้วรู้สึกว่าแบบเราเรา solve มันได้เราแก้มันได้เนี่ยเราจะ happy เพราะฉะนั้นเนี่ยเวลาเจอปัญหาเนี่ยอย่าเพิ่งท้อฮะ เราลองมองว่านี่คือประตูทำให้เราไปสู่ความสุข ผมผมขอยกตัวอย่างเรื่องการใช้ โอ เค อาร์ ซึ่งคือระบบการตั้งเป้าหมายของหอสมุดมหาวิทยาลัยธรรมศาสตร์ ในมุมนี้ให้ฟัง คือหอสมุดเนี่ยเขามี Key Result ข้อหนึ่งที่เกี่ยวข้องกับจำนวนคำชม ซึ่งเป็น Key Result ที่ดีนะ เพราะมันทำให้คนทำแล้วมีความรู้สึกปลื้มอ่ะมีคนชมเรามีคน happy กับสิ่งที่เราทำอ่ะ คราวนี้ มันมันเปลี่ยน mindset ของคนทำงานไปตรงนี้ครับ ซึ่งตอนแรกเขาก็ไม่คิดนะแต่ว่าผมผมได้ฟังท่านผออดีตผอหอสมุดเล่าให้ฟังเนี่ยบอกว่า พอเขาเจอปัญหาปุ๊บเขาเจอคำบ่นปุ๊บถ้าเป็นแต่ก่อนเนี่ยเราเจอคำบ่นเรารู้สึกไง เรารู้สึกว่าแย่จังเลยฉันอุตส่าห์ทำตั้งแค่นี้แล้วทำไมยังมาด่าฉันอีกใช่ปะ แต่ mindset ตอนตอนตอนนั้นเนี่ยเขาเปลี่ยนไปเลยเขาเปลี่ยนว่า อ๋อถ้ามันมีคำบ่นแปลว่ามีปัญหาถ้ามีปัญหาก็เป็นโอกาสของเขาว่าสิที่เขาจะได้แก้ปัญหานั้นเช่นสมมุติคนบ่นว่าสมมุตินะผมแค่ยกตัวอย่างนะ ทำไมรอคิวนานจัง ถ้าเป็นแต่ก่อนเราก็จะรู้สึกว่าโอ้ยก็ฉันมีคนน้อยมันก็ต้องนานแบบนี้แหละก็จบแล้วก็เซ็งกันไป แต่พอพอพอเปลี่ยน mindset ใหม่ว่า อ๋อฉันรู้แล้วเว้ยมันเป็นเรื่องของการรอคิวนานแปลว่ามีปัญหาถ้าฉะนั้นเนี่ยฉันแก้ปัญหาตรงนี้ได้เนี่ย ฉันได้คำชมมหาศาลแน่นอนเพราะมันไม่ได้มีคนเดียวหรอกที่รอคิวนานมันมีคนเป็นร้อยเป็นพันที่รอคิวนานเพราะฉะนั้นเรามาหาวิธีการแก้ทำให้รอคิวได้เร็วขึ้นดีไหม เห็นไหมคุณจะเปลี่ยนมุมมองทันทีนะว่าปัญหาคือประตูไปสู่ความสุขอ่ะ เพราะว่าคุณแก้ได้แล้วคุณได้คำชมมหาศาลแน่แน่นอน กลับมาที่ชีวิตเรานะ ผมว่าตอนนี้เรามีปัญหาอะไรอยู่อ่ะเราลองคิดดิ ว่า ถ้าเราผ่านตรงนั้นไปได้เนี่ยเราจะมีความสุขแค่ไหนแล้วมันจะอาจจะไม่ใช่ความสุขเราคนเดียวด้วยนะเพราะเราจะสามารถเอาเรื่องราวที่เราทำอ่ะ ไปแชร์กับคนอื่นให้เขามีความสุขได้อีกด้วย สมมุติผมเขียน ผมทำพอดแคสต์ก็แล้วกันเนี่ยไม่สมมุติหรอกทำอยู่เนี่ยแล้วไม่มีคนฟังเนี่ย มันเป็นปัญหามันทำให้เราท้อไหมใช่แต่ถ้ามองอีกมุมนึงคือเนี่ย ถ้าผมสามารถเปลี่ยนปัญหานี้แก้ปัญหานี้ได้ผมสามารถไปเจอเทคนิคที่ทำพอดแคสต์แล้วมีคนฟังเยอะได้ จากที่คนฟังน้อยมากจนเป็นคนฟังเยอะได้เนี่ยผมมีความสุขได้แน่นอนแล้วไม่ใช่ผมคนเดียวด้วยนะ ผมจะไปบอก podcaster คนอื่นที่ที่เริ่มทำแบบผมว่าทำอย่างนี้ทำอย่างนี้อย่างนี้แล้วมันจะดี เขียนเพจแล้วไม่มีคนตามปัญหาไม่ปัญหา แต่นี่คือประตูไปสู่ความสุขนะหาวิธีไหมที่จะทำให้คนตามเรา หาวิธีไหมทำให้คนอ่านบทความเรา หาเจอปุ๊บคุณมีความสุขเลยเฮ้ยเดี๋ยวนี้คนตามเยอะแล้วแล้วคุณก็ไปเล่าให้คนอื่นให้คนอื่นมีความสุขได้ด้วยมองปัญหาเป็นประตูสู่ความสุขนะครับ ข้อที่สิบแปดนะ ช่วงชีวิตที่ตกต่ำที่สุดเนี่ยจะเป็นเรื่องเล่าที่ดีที่สุดเวลาเราผ่านสิ่งนั้นไปได้ แล้วทุกอย่างมันจะต้องผ่านไปอยู่แล้ว เพราะนั้นถ้าเรารู้สึกว่าตอนนี้ไม่มีอะไรดีเลยในชีวิตงานก็โดนไล่ออก แถมแฟนก็เลิก พ่อแม่ก็ไม่เข้าใจ เงินก็ไม่มีนี่คือจุดตกต่ำในชีวิตใช่ไหม จดไว้เลยครับผมบอกว่าจดไว้เลยครับตอนนี้ความรู้สึกอารมณ์เป็นยังไงเรื่องราวเป็นยังไงเพราะวันหนึ่งเนี่ยพวกนี้มันจะกลายเป็น the best story มันจะเป็นเรื่องเล่าที่ดีที่สุดครับ แต่มันยังไม่ใช่เรื่องเล่าที่ดีที่สุดตอนนี้เรายังไม่มีอารมณ์จะเล่าให้ใครใครฟังหรอก แต่ผมเชื่อว่าพอต่ำสุดแล้วมันก็ต้องมันมันจะต้องดีขึ้นทุกอย่างมันจะต้องผ่านไปอ่ะมันไม่มีหรอกมันจะหยุดเวลาไว้ตรงนี้ให้มันตกต่ำแบบนี้ตลอดกาลไม่มีหรอก เดี๋ยวมันจะผ่านไปแล้ววันที่ผ่านไปนะคุณจะเล่าเรื่องพวกนี้ให้กับคนรุ่นหลังฟังให้กับลูกคุณฟังให้กับใครต่อใครฟังมหาศาลคุณคุณลองดูคนที่เขาเป็นเขาเรียกว่านักพูดสร้างแรงบันดาลใจดิของโลกเลยอะไม่ว่าใครก็ตามอะ เขาจะมีสตอรี่ที่มันเป็นเรื่องชีวิตตกต่ำของเขา ทั้งสิ้นเลยเพราะว่ามัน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 น่าสนใจไงว่าเขาลุกขึ้นมาได้ยังไง หลายคนเลยครับเราไม่อ่านดิ แบบเป็นภารโรงมั่งเป็นคนที่แบบเงินไม่มีมั่งเป็นโอ้ยมีมีสารพัดเลยสารพัดเลยแต่เนี่ยคือ the best story เราไม่ใช่โมมานะเพราะเขาผ่านเรื่องนั้นพวกนี้มาแล้วไง ข้อสิบเก้านะอันนี้ชอบเช่นกันนะครับจริงๆไม่ต้องบอกว่าชอบเช่นกันนะเพราะชอบทุกอันแหละนะครับ เอ่อเราควรเป็นเหตุผลที่ทำให้คนยิ้มได้โดยเฉพาะในวันที่เขาเหนื่อยล้า ข้อนี้เป็นอีกข้อหนึ่งที่ผมอยากจะแนะนำนะว่าจริงๆแล้ว ถ้าเราถ้าเรามีความสุขก็ดีครับแต่ละมันจะดีกว่านั้นเยอะมากเลย ถ้าเราทำให้คนอื่นมีความสุขได้ด้วย เป็นเหตุผลที่ทำให้คนยิ้มได้ผมชอบคำนี้ มัน โดยเฉพาะวันที่เขาแบบ แย่มากๆแล้วคุณไปพูดอะไรสักอย่างแล้วเขาแบบ ลุกขึ้นมาได้ ซึ่งผมดีใจมากนะ ที่ผมได้มีโอกาสนั้นบ่อยครั้งทำไมรู้ป่ะเอ้ยอาจารย์จะไปเจอคนอะไรยังไงบ่อยครั้งไปทำให้เขายิ้มได้บ่อยครั้งเนี่ยผมทำพอดแคสต์นี่แหละ เกือบทุกวันนะครับ จะมี inbox เข้ามา ที่บอกว่าขอบคุณสำหรับตอนนี้มาก ผมก็ไม่รู้นะว่าประโยคไหน ของของตอนนั้นไปตอบโจทย์อะไรของท่าน แล้วผมก็ไม่ได้ไม่ได้ถามท่านด้วย ผมก็บอกด้วยความยินดีครับ ดีใจที่ชอบหรือดีใจที่เป็นประโยชน์นะครับ เขาก็ขอบคุณมาสั้นๆ แบบว่าตอนนี้เปลี่ยนชีวิตผมเลย ผมก็ไม่รู้นะว่า คำพูดตรงไหนยังไง บางทีมันไปปลดล็อกอะไรเขาสักอย่างหนึ่งทำให้เขารู้สึกดีขึ้น บางคนก็เขียนมายาวฮะ ว่าแบบขอบคุณอาจารย์ที่แบบลุกขึ้นมาทำอะไรแบบนี้ทำให้เขาแบบ จากคนที่ไม่มีจุดมุ่งหมายจนกระทั่งตอนนี้เขาประสบความสำเร็จแล้วโอ้โหเป็น the best compliment น่ะถ้าภาษาอังกฤษนะภาษาไทยเป็นคำชมที่ดีที่สุดคำชมที่ดีที่สุดไม่ใช่ว่าอาจารย์เก่ง อาจารย์เท่อาจารย์ รู้เรื่องเยอะไม่ใช่ครับความความชมที่ดีที่สุดคือผมได้ฟังเรื่องที่อาจารย์เล่าแล้ว ผมเอาไปปรับใช้แล้วชีวิตผมดีขึ้นนี่คือนี่คือคำชมที่ดีที่สุดของผม นะครับ ต้อง ลองหาทางดูนะคือคือไม่ได้แปลว่าทุกคนต้องลุกขึ้นมาจัดพอดแคสต์นะครับ เรามีอะไรที่ทำให้เขายิ้มได้ช่วยเหลือกันได้ช่วยเหลือกันไปนะครับ ข้อที่ ยี่สิบเนาะ ชีวิตคือการสะสมความทรงจำผ่านเรื่องราวต่างๆของเรา จงพยายามทำสิ่งดีๆ เพื่อทำให้เรามีความทรงจำที่ดี นั่นหมายถึงว่าเราจะมีชีวิตที่ดี วันก่อน วันนี้ดิไม่ใช่วันก่อนเลยวันนี้อ่านโพสต์ของคุณเอนิ้วกลม ซึ่งเป็นนักเขียนคนหนึ่งที่ผมติดตามนะ เขาเขาพูดถึงมุมมุมนึงแต่ว่าผมเอามาขยายความในข้อนี้คือว่าเขาบอกว่า คนเด็กเนี่ยจะมองแต่ไปข้างหน้าเพราะอดีตเขาไม่ค่อยมี สมมุติเด็กอายุ สิบห้า สิบหกเนี่ยอดีตมันก็คือแบบ กินข้าวไปโรงเรียนอะไรเงี้ยมันไม่มีอะไรมากไงเพราะนั้นเขาจะมองในอนาคต เขาจะตื่นเต้นเขาจะตั้งคำถามเต็มไปหมดว่า จะเป็นยังไงทำยังไงอะไรยังไง ส่วนคนเป็นผู้ใหญ่เนี่ย เขาไม่เขาไม่ค่อยมองถึงอนาคตอะอายุ เจ็ดสิบละเขาไม่ค่อยมองหรอกว่าอีกสิบปีข้างหน้าจะเป็นยังไงอะไรเงี้ยเขาเขาจะมองแต่อดีต คือสิ่งที่ผ่านไปแล้ว เพราะว่าช่วงเวลาส่วนใหญ่ของชีวิตเขามันคืออดีต เขาผ่านมา เจ็ดสิบ ปีแล้วอะ ผมกลับมาสะท้อนตรงนี้ คุณอยากจะเป็นผู้ใหญ่ที่มีความสุขอะ ตอนนี้คุณต้องเก็บแต้ม เก็บแต้มแปลว่าอะไร ทำเรื่องราวดีๆสร้างความทรงจำที่ดีให้มากที่สุด เท่าที่จะเป็นไปได้ สะท้อนมาเรื่องเรื่องของครอบครัวเหมือนกันนะ ตอนคุณมีลูกอ่ะคุณพยายามมีความสัมพันธ์ที่ดีที่สุดเท่าที่จะเป็นไปได้กับลูก เพราะวันหนึ่งลูกก็เติบโตขึ้นไปนะต้องเอาต้องยอมรับนะถึงแม้ว่าบางทีมันเป็นเรื่องที่บางทีคุณพ่อคุณแม่ก็รู้สึกเศร้าเหมือนกันนะที่แบบลูกจะเติบโตแล้วเขาก็จะแข็งแกร่งแล้วเขาจะมีครอบครัวเป็นของตัวเองแล้วเขาก็จะจากเราไปคำว่าจากเราไปไม่ได้แปลว่าเขาจะเกลียดเราหรือว่าเขาจะไม่อยู่กับเราเสมอไปนะแต่ว่าเขาจะไม่เหมือนเด็กเล็กๆที่วิ่งมาหาคุณพ่อคุณแม่อุ้มหน่อยมันจะไม่มีแบบนั้นหรอก ซึ่ง ซึ่งเอาตรงๆถ้ามีแบบนั้นถ้าถ้าลูกคุณอายุยี่สิบห้าแล้วก็ยังแบบคุณพ่ออุ้มหน่อยคุณก็คงกังวลใจหนักเลยอะใช่ไหมเขาก็ต้องมีครอบครัวของเขาก็จะมีชีวิตของเขา แต่ว่า สิ่งที่ดีคือความทรงจำครับ มันจะอยู่กับเราและเขาตลอดชีวิต เพราะฉะนั้นสะสมกันครับ ลดอะไรหลาย ๆ อย่างที่มันเป็นคอนฟ lict ที่มันเป็นข้อ คือมันมันห้ามไม่ได้หรอก พ่อแม่โกรธลูก ลูกโกรธพ่อแม่มันคงมี แต่พยายามทำให้น้อยก็แล้วกัน ไม่ได้แปลว่าลูกพ่อแม่อย่างเดียวนะ ทุกเรื่องครับ สร้างความทรงจำกับที่ดีกับคนรอบตัว ใครมีความทรงจำที่ดีเยอะ ชีวิตเขาก็จะดีเพราะเขาจะคิดแต่เรื่องเรื่องนั้นก็ดี เรื่องนี้ก็ดี เรื่องที่ผ่านมาดีหมดเลยอะไรเงี้ย มันก็จะดีครับ พยายามถึงแม้ว่าบางเรื่องมันก็จะดูแบบ ไม่เห็นมันจะดีเลยอาจารย์ใช่ แต่ว่าอย่าไปโฟกัสมันมาก ข้อ ยี่สิบเอ็ด นะครับ อยากจะทำสิ่งเล็ก ๆ หรือสิ่งใหญ่ ๆ ดี ให้ถามตัวเองว่าอะไรทำให้เรามีความสุขกว่ากัน คือมันไม่มี absolute answer หรือไม่ได้มีคำตอบเดียว ว่าอันนี้ต้องทำสิ่งใหญ่ ทำใหญ่อย่างเดียว อย่าทำเล็ก อันนี้ต้องทำสิ่งเล็ก ถามตัวเอง มีร้านหนังสือเล็กๆร้านหนึ่งกับมีเป็นเจ้าของกิจการพันล้าน อันไหนเรามีความสุขกว่ากัน ถ้าบอกว่า กิจการพันล้านเสียอาจารย์ก็ลุยเลยทำสิ่งใหญ่ลุย ถ้าบอกอาจารย์เอาแค่ร้านหนังสือเล็กๆความสุขกว่า ก็ลุยทำสิ่งเล็กๆก่อนนะครับ ถามตัวเองฮะไม่มีใครบอกได้หรอกนะครับ แล้วข้อสุดท้าย ยี่สิบสอง นะครับ บางทีคนเรา คนที่เราเห็นว่าเขาเป็นคนธรรมดาเนี่ย ใครจะไปรู้ว่าเขาอาจจะผ่านเรื่องราวที่ผาดโผนมานับครั้งไม่ถ้วนก็ได้ อย่างที่ผมบอกนะว่าหลายๆ ครั้งเนี่ยเราแบบคิดว่าไอ้เรื่องราวที่แบบดราม่าอะไรเงี้ยมันจะเกิดขึ้นกับคนที่มีชื่อเสียงอะไรเงี้ยไม่ไม่ใช่ฮะคนปัจจุบันธรรมดาเพื่อนเรานี่แหละ ที่อาจจะผ่านดราม่ามาเยอะมากในชีวิตแต่เราไม่รู้เท่านั้นเองนะครับ ก็เป็นข้อเตือนใจว่ามนุษย์มันก็มีทั้งขึ้นและลงอย่างนี้ สำหรับหนังสือนะผมรีวิวจบแล้วนะครับสองตอนวันนี้กับเมื่อวานนะครับ ครีมชั้นบนของคุณพลอยเซ่นะครับคุณพลอยลุมทองหรือผมเรียกว่าคุณเซ่นะครับลองไปหาซื้อได้ตามร้านหนังสือทั่วประเทศนะผมไม่ได้สปอนเซอร์ใดๆนะชอบก็เอามาเล่าให้ฟัง โอเคครับ แล้วเราพบกันในวิดีโอถัดไปนะครับ สวัสดีครับ
Nopadol's Story, a life changing story.